สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำการ unbox สินค้า Hioki จากประเทศญี่ปุ่น เป็นรุ่น ซี เอ็ม สี่ สาม เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ AC/DC แคลมป์มิเตอร์ ซึ่งโมเดลนี้นะครับได้ warranty สาม ปี เรามาทำการ unbox สินค้ากันครับ ภายในตัวกล่องนะครับก็จะมีเป็นกระเป๋าบรรจุตัวเครื่องมาให้ พร้อมทั้งแมนนวลในการใช้งาน ครับ ตัวเครื่อง ซี เอ็ม สี่ สาม เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ นะครับเป็น AC/DC Clamp สามารถวัดกระแส เอ ซี และก็ ดี ซี ได้สูงสุดอยู่ที่ สองพัน แอมป์นะครับมาพร้อมปากแคมป์ขนาดใหญ่รองรับการวัดกระแสที่สูง ส่วนแรงดัน เอ ซี และก็ ดี ซี สามารถวัดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน โวลต์ สามารถต่อสายวัดวัดตรงได้เลย ครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับก็สามารถวัดพารามิเตอร์อื่นๆ เช่นวัดค่า capacitor นะครับทดสอบไดโอด มี voltage detector ในตัว ตัวเครื่องสำหรับในการวัดกระแสหรือแรงดันมีจะเป็น auto mode สามารถ detect ได้เลยว่ากระแสหรือแรงดันที่เราทำการวัดอยู่นั้นเป็นกระแสตรงหรือกระแสสลับ detect โชว์ขึ้นมาได้เลย ตัวเครื่องครับก็ใช้แบตเตอรี่เป็น เอ เอ สองก้อนในการใช้งาน ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อมาที่บริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมตามข้อมูลด้านล่างได้เลยครับ